เรียบร้อย
ได้เยอะ อ่ะโอเคถ่ายย่ามาเด้อ เดี๋ยวย่าเดินไปดูข้างล่างก่อน มองให้เขาเผือกมาปลูกลูก
อืม
ยายเพิ่งเอาเผือกมาปลูก ยังบอกแก มันลงไปไม่ได้ ให้ทางใต้นะมันลม มันติดหลุมเขาเลยขยายไปทางที่ดินพีม รู้แล้ว <laughs> มันก็แน่นอนอยู่แล้วบ่ลูกมา โอ้ยเสางับเสาไงปะ ขึ้นไปหารถเรา เมื่อเช้านี่มีข่าว มีข่าวเด็กผู้หญิงมันเอากุญแจรถพ่อ แบบที่หนูถือนี่ อันกินกินก๋วยเตี๋ยวอยู่แล้วขึ้นไปก่อน แล้วมันไปกดล็อก คนอยู่ข้างนอกขึ้นไปไม่ได้บาทนี้ ได้ทุบรถเลย อันตัวเด็กหญิงคนนั้นมันก็ร้องไห้ <laughs>
บอกเลยบ่ได้
เออออกรถไปพ่อหันจนได้ทุบรถเข้าไป นี่แหละเขาเรียกว่าวอนจริงๆวะติ อืม มันน่ะถือกุญแจแล่นขึ้นไปก่อน พ่อกับแม่บ่ได้ขึ้น กับเอื้อยนะ มันดื้อ ดื้อบ่ฮู้จักกดเปิดบัดนี้ คันมันคือจังเติ้นเติ้นยังฮู้จักว่ากดเปิดเถอะแม่ว่าติเติ้น <laughs> ก็ยังสิเปิดออก บอกให้เอากระจกลงก็ยังสิเป็นเติ้นนะ อันเด็กคนนั้นมันมันเล็กเกินไป
จักปีเนี่ย
หึ เด็กคนนั้นบ่ ปีครึ่งนี่แหละ ใกล้ไหมย่าพามาทางนี้นะ ใกล้เยอะปะติ ใกล้กว่าเดินเดินมาแต่เถียงหน้าบ่ โอเค <laughs> ไป อืม จับไว้เด้อให้ยังไม่ได้เวลา
ขับสนุก ขับปลอดภัยไปตลอดเส้นทาง
เดี๋ยวเราจะลองโค้งกลับไปทางโน้นจะได้ไหม เดี๋ยวจะพาเดิน อะไรวะเสือเผิงเหลือน้อย เดี๋ยวจะพาหนูลัดลัดไปทางลัดกลับไปทางลัด คือไปทางนี้ แล้วก็ลัดขึ้นไปโน้นแล้วก็ทะลุออก บ้านเมียฝรั่ง จนเคยไปบ่เส้นนี้ เขาเรียกว่าเส้นทางลัด ใครเอานี่มาไว้ โอ่ง โอ้โหเฮ็ดเทียงหน้าบ่บาดนี้ อันหมอมาเบิ่งอันเขาเจ้าให้เขาเจ้าเศร้าปลูกหญ้านะเมื่อกี้นี่ อันเขาเช่าสามไร่ เขาเช่าสามไร่แต่ว่าเขาลงไปข้างล่างไม่ได้เขาก็เลยเลาะเลาะอ่อนหนทางอันเลาะหัวลวดหัวอันนี้มา เขาว่ารถไถจมคันลงไปทางใต้พุ่น เอาเขาก็สิวัด แม่นอีหลี พอดีแล้วนี่นี่แดนหมอก็มาหอดใกล้กันที่ได้นี่ หัวจักเยอะวะติ
แต่ผมมีผมมาอยู่เนาะ
ฮะ
ผมมีผมมาอยู่เนาะ
โอ้ยมันยังก็คนหลายกว่าขี้คนหน่อยกว่าขี้ดิน อ่า อันแต่เก่าน่ะพ่อดองอินอยู่บ้านนี่เพิ่นไปเฝ้าพูนสวนปาล์มอยู่คำหลอดพื้นพุ่น
ครับอยู่หน้าพญาเย็นก็ไปปลูกไว้ล้อมไว้ซื้อ
แมน เอาบ่เป็นหยังดอกให้หมู่เก็บเห็ดคือสิได้บุญอยู่ดอก
ครับครับ
เออดีดีดีมีเถียงให้เถียงหน้า บ่ได้มาอยู่ใกล้เด้ติ จ้า อันรถยนต์ไปได้บ่นี่สิลัดไปหาทางนี้ โอเค bye bye ก็เห็นเขาทำเถียงนาแล้วลูกเนาะ
อืม ต้นถ่ายไว้อยู่
เออดีมากดีมากเห็นอะไรแปลกๆนี่ต้องถ่ายได้ลูกเอ้ย ต้องถ่าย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  นู่นเดี๋ยวเราลองไปถ่ายตรงนั้นก่อนแล้วค่อยกลับมาลงรูนี้ลูก ลงรูนี้แหละย่าจะพาหนูกลับรูนี้ เดี๋ยวไปดูทางนั้นก่อน ไปดูทางนั้นก่อน นี่มันจะมีตรงนี้นะรับซื้อไม้เรือนเก่า
อืม
สมมติว่าเรือนเก่าของต้นนะ เรือนเก่าของต้นอยากขายนะก็ขายได้แต่ว่าเราไม่ขาย อันนี้เขาทำอะไรในลูกโอ้ ดูดูเขาเอาลวดอันอันนี้ลวดปล่อยไฟฟ้าไว้ด้วยนี่
อืม
อันนี้มีไฟฟ้าด้วยนี่ลูกเขาเอานี้มัดนี่นะหนูต้องรู้นะแบบนี้นะ
อืม
เข้าใจมันบ่ อันจับบ่ได้ด้วยนี่ไฟฟ้ามันสิช็อต ถ้าหนูเห็นเป็นเชือกแบบลวดแบบนี้นะหนูจะจับเด้อ เห็นไหมเนี่ยเออถ่ายเข้าไปข้างใน อันนี้นะเป็นโรงงานรับซื้อ
ไม้เก่า
เออไม้เก่าโอ้อันนี้มีไม้สักด้วยเด้ เขารับซื้อไม้สักด้วยนี่ นี่ถ้าใครอยากมาซื้ออัน ไม้เก่าหรืออะไรดีนี่ดิกองอยู่นี่ ก็ซื้อได้ นั่นเขาทำไม้ลงอันนั้นคักคือลูกนะงั้นนะ
โอ้
คักนะ
สวยเว้ย
สวยเว้ย ยังไงเนี่ยบ้านนอกดาวนะ
อืม
ขาวๆนะ <laughs> เยี่ยมวะ เยี่ยมจริงๆนะ โอเคเรามาดูแล้วเราก็กลับ นี่อันนี้จะเป็นป้อมยามอันนี้ให้ทหารยามเด้โอ่งอันนี้เหมือนโอ่งย่าเลย <laughs> เข้าใจแล้วอวบตัวมอมเต็มแมมอยู่ เหมือนโอ่งอยู่หน้าบ้านย่านะ เห็นไหม สามอันอ่าไป
อืม
เปิดหูเปิดตา เห็นไหมนี่ลูกไม้เรือนเก่าเขาทำนี่
อืมสวยเลย
อืมก็สวยเขาเขาก็กลับออกไปทางเดิมนะมันไม่มีทางออกทางนี้ เห็นไหมอันตรงที่เราจอดรถจนเป็นหลุมใหญ่เลย ก็เพราะรถพวกนี้แหละรถแก่ไม้สูงนี่แหละ เราก็เลยมาเปิดหูเปิดตามาดูเขาสิ <laughs> เขาผ่านแต่ที่ดินเราเรามาดูที่ดินเขาสิบอกลูก เอาคืนเอาคืน เขาเรียกนะข้าวนี่เป็นข้าวเม่าได้นะนี่เติ้ลนี่
โอ้
นี่สายดูนี่ถ่ายถ่ายดูนี่ ถ้ามันก้มแบบนี้แหละเป็นข้าวเม่าได้นะนี่ เขาจะเกี่ยวเกี่ยวเกี่ยวเอาไปแล้วก็เอาไปขูดขูดขูด ขูดขูดแล้วก็เอาไปคั่วทีนี้นะ คั่วแล้วก็เอาไปตำตำก็เป็นข้าวเม่าแหละ คั่วคั่วข้าวเปลือกกันไหมลูก นี่ลงไปนี่อันนี้ทางลัดอันนี้ มันจะไปทะลุใส่บ้านเมียฝรั่ง แล้วก็ถ้าเป็นนาเราก็ไปเส้นอัน บ้านทรงไทยนะลูก
อืม
เข้าใจแล้ววะ
เข้าใจ
นี่นี่ไง มันลัดเชื่อมกันได้โอ้ตรงนี้เขาก็ทำเถียงนาแล้วนี่โอ้ น่าอยู่จังเลย เถียงนาน้อยค่อยเจ็บเพื่อเถียงนาน้อย พี่นัดต้อย ไปคุยอยู่ที่เถียงนานี่แหละ นี่อันนี้ทางลัดไปใส่ ไปใส่หลังที่ดินเราเนี่ยนี่ หลังนาเราเนี่ยนี่นั่นไงนั่นนั่นไง หลังนาเราก็เห็นรั้วอยู่นะ เห็นยี่บ่ขอบหญ้านะลูก
เห็น
นั่นเองนะขอบหญ้าลงมานี่ จนถึงนี่ใกล้จะถึงต้นมะม่วงนี่นี่ต้นมะม่วงนี่ อันนี้ขอบนาเรานะนี่ที่มีหญ้านะ นั่นไง
โอ
อันอัน้นาเจ้านี้นะเขาขุดลงไปลึกๆนาเรานะไม่ได้ขุด นี่แหละ
เสียงดังเว้ย
เออ
รำคาญ
เออ ส่องดูเห็นไหม
เห็น
นู่นอันนี้ป่าเห็ดชาวบ้านเขาก็ มาเห็บเก็บเห็ดอยู่ ใกล้ๆที่นาเราฟรี ถ้าไม่มีที่ดินนั้น พวกเรานี่ชาวบ้านก็ไม่มีที่เก็บเห็ดล่ะ จะอดตาย โอ้เถียงนานี้พังแล้ว เถียงนานี้พังทลายแล้ว สงสัยตรงนี้เขาจะทำเถียงนาใหม่ ไปไปดูนาเราหน่อยก็ได้ มันมาถึงนี่แล้วไปดูนาเราหน่อยดูสิ ไม่ได้มาหลายวันไม่ใช่เขาไปทำ เสารั้วเราหักหรือเปล่า นี่น้ำลึกนะนี่สระนี้นะอย่าไปว่าน้ำตื้นนะสระนี้
โอ้
ลึกนะนี่ ต้นต้นเคยเห็นไหมหน้าแรงนะ ลึกมากนะ
อือ
อย่าไปเผลอลงนะ ต้นต้องฝึกว่ายน้ำให้เป็น เป็นผู้ชายนะจะช่วยเหลือตัวเองได้ เวลาคุณครูให้ไปตรงลงน้ำลึกนี่ต้องไม่ต่อสู้กับครู ตอนนี้ไม่ค่อยกลัวแล้วบ่ไปกับไมโลล่ะ
อืม
แต่ก่อนน่ะกลัวบ่น้ำลึก
อืม
ตอนนี้ไม่กลัวบ่ หรือยังไง
พอยานอยู่
ก็ย่านอยู่
อืม
แล้วขี่กระบะไม่กลัวกระบะมันปีนบ่
อืม
<laughs> ปีนก็ต่อเต่าได้ นี่ที่
ถ้าไม่โลคือน้ำกูบ่
นี่ที่ดินเรามาถึงขอบนี่
อืม
ตรงป่า
ถ้าไม่โลคือน้ำกูบ่โตตอนวัน
อืม อืม อืมนี่ไงเออตรงนี้เขาเกตแล้วนี่ ก็ดี เกตออกมา มา ไปเดินเดินเดินลงไปดูเอาเอาเอาเครื่องลงไปเลย
เงียบไปเรื่อย
อืม
เพิ่งจะอยู่หลด
อืม อย่าดับเครื่องนะ
ลงไปอยุ่ข้างล่าง
อืม ไป เอาลูกอ่ะล็อกรถด้วย มาเอากุญแจมาให้ย่าก็ได้ล็อกแล้ว ทำไมไม่ไปกับย่า หืม นี่มาอยู่ตรงนี้นี่ มาอยู่ร่มไม้นี่อันตราย โอ้โห